ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ประจำปีงบประมาณ 2565 ผู้ขอรับการประเมิน นายสมควรโมทจิต ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สถานศึกษา โรงเรียนวัดบ้านประอาง ปราสาทคุรุราชพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการ ความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการดำเนินงานดังนี้ 1. วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 3. การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมการปฏิบัติการสอนที่ส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาในการจัดการเรียนรู้ 4. มีการกำกับนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา 5. การประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 6. มีการศึกษาวิเคราะห์ วิจัย เพื่อแก้ปัญหาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการดำเนินงานดังนี้ 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2. มีการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมผู้เรียน 3. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือดูแลผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารและการนำไปปฏิบัติ 2. มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้ 2. มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนางาน บริหารการจัดการสถานศึกษา ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมนิติบุคคลทางวิชาการ ALH โรงเรียนวัดบ้านประอาง ปราสาทคุรุราชพัฒนา 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ในปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่านักเรียนโรงเรียนวัดบ้านประอาง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศ คณะครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้นำข้อมูลด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนมาประชุม เพื่อหาสาเหตุและวิเคราะห์วิธีการแก้ปัญหา พบว่าเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในรูปแบบการจัดการศึกษาที่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้ ผู้วิจัยจึงได้คิดค้น การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมนิติบุคคลทางวิชาการ ALH วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาข้อมูลพื้นฐาน สภาพปัจจุบัน ความต้องการ รูปแบบการบริหารการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนวัดบ้านประอางปราสาทคุรุราชพัฒนา 2. เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมนิติบุคคลทางวิชาการ ALH 3. เพื่อศึกษาผลการทดลองการใช้รูปแบบการบริหารการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมนิติบุคคลทางวิชาการ ALH โรงเรียนวัดบ้านประอางปราสาทครุราชพัฒนา 4. เพื่อประเมินรูปแบบการบริหารการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมนิติบุคคลทางวิชาการ ALH วิธีการดำเนินการเพื่อให้บรรลุผล 1. ศึกษาข้อมูลพื้นฐานสภาพปัญหา ความต้องการ รูปแบบการจัดการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนวัดบ้านประอางปราสาทคุรุราชพัฒนา 2. พัฒนารูปแบบการบริหารการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมนิติบุคคลทางวิชาการ ALH โรงเรียนวัดบ้านประอางปราสาทครุราชพัฒนา 3. ศึกษาผลทดลอง การใช้รูปแบบการบริหารการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมนิติบุคคลทางวิชาการ ALH 4. ประเมินผลรูปแบบการบริหารการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมนิติบุคคลทางวิชาการ ALH ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทำให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข จากการพัฒนารูปแบบการบริหารการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมนิติบุคคลทางวิชาการ ALH โรงเรียนวัดบ้านประอางปราสาทครุราชพัฒนา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง และเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับคัดเลือกให้เป็นครูดีเด่นในระดับต่างๆ อย่างต่อเนื่องทำให้โรงเรียนวัดบ้านประอาง เกิดการจัดการเรียนรู้ของหน่วยงานทางการศึกษา เป็นสถานศึกษาให้โรงเรียนอื่นมาศึกษาดูงาน การพัฒนารูปแบบการบริหารการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมนิติบุคคลทางวิชาการ ALH ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ได้ให้เกียรติมาประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี พ.ศ. 2565 เป็นอย่างสูง